สวัสดีครับ วันนี้ Channel Thai Basketball Academy นะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องของลูก pull back jump shot นะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่ง่ายนะครับ แต่ทรงประสิทธิภาพมากนะครับ เป็นการข้ามแล้วดึงกลับนะครับ เพื่อจะชูตนะครับ ไอ้ลูกแบบนี้เนี่ยมัน เขาเรียกอะไรอ่ะบางโอกาสเนี่ยสามารถคนป้องกันเนี่ยถึงกับล้มหัวทิ่มก้นจำเบ้าได้เลยนะครับลูกแบบนี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน เวลาเราชูตใช่ไหมเวลาเราข้าม แล้วเราหยุดนะครับ สิ่งที่ทำให้เราหยุดได้ดีเนี่ยคือ รองเท้าน้องเนี่ยต้องแบบมีพื้นนิดนึงคือแบบสามารถเบรกได้ นะเพราะว่าเราข้ามเนี่ย เราจะหยุด เราจะไปไม่ถึงแป้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราพอเราข้ามไปแล้วเนี่ย คู่ต่อสู้เขาต้องตามมาถูกไหม คู่ต่อสู้เขาจะต้องสไลด์นะครับสไลด์ตามเรา ทีเนี้ยให้เราข้ามไปไกลๆหมายความว่าให้เรากระชากไปให้ไกลหมายความว่า กระชาก เห็นไหมครับถ้าข้ามธรรมดาเราอาจจะข้ามแบบนี้นะครับใช้ขาแบบนี้ใช่ไหมครับ ข้ามขวาเราข้ามโดยการใช้ขาซ้าย บังคู่ต่อสู้แล้วเราก็ข้าม แต่จังหวะ pull back เนี่ย เราต้องใช้ขาข้างขวานะครับ ข้ามไปเลยเพื่อมันจะเป็นการกระชากบอลนะครับ เวลาเราเลี้ยงเข้ามาเนี่ยเราเลี้ยงเรา กระชากแบบนี้นะครับพอกระชากแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับคนป้องกันที่มันสไลด์เนี่ย มันไกลเกินจังหวะที่เขาจะสไลด์ได้ถูกไหมเขาต้องสับขา หมายความว่าเขาต้องสับขาแบบนี้เพื่อจะไปให้ทันเรา ไอ้จังหวะที่เขาสับขานี่แหละเป็นจังหวะที่เราอะ pull back กลับมานะครับ พอเรา แบบนี้พอเรา pull back กลับมาแบบนี้นะครับ คนป้องกันนะครับถ้าเรากระชากไปไกล ในระยะที่เขาต้องสับขาเนี่ยมันจะเกิด โมเมนตัมเหวี่ยง พอเขาเหวี่ยงโมเมนตัม แล้วเราดึงกลับ เห็นไหมพอเขาเหวี่ยงโมเมนตัมไปแล้วเราดึงกลับปุ๊บเนี่ย เขายุบเลยนะครับ มีโอกาสที่คนป้องกันเนี่ยจะล้มหรือไม่ก็ เบรกไม่อยู่เบรกไม่ทันไถลกลับออกไปนะครับ ซึ่งการ pull back เนี่ย เราข้ามแล้วเราดึงนะครับ วิธีดึงเห็นไหมครับดึงแล้ว step นิดนึงเวลาเราดึง จะดึงข้างหน้าก็ได้นะครับหรือจะดึงลอดขาก็ได้นะครับซึ่ง ลอดขาเนี่ยมันก็ง่ายกว่านะครับ แล้วเร็วกว่าด้วยนะครับ เวลาเราเลี้ยงแล้วเราลอด เห็นไหมครับเรากลับมาอยู่จุดเดิมจากที่เราข้ามเข้าไปนะครับถ้าเรา pull back ข้างหน้าครับ ก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับแล้วแต่ถนัดนะครับ ซึ่งมันเป็น option แรกคือ pull back ก่อนนะครับข้ามแล้ว pull back ก็คือข้าม pull back แล้ว shoot เห็นไหมครับ ทีเนี้ยเราเล่นบ่อยๆเนี่ยเราก็โดนเขาจับทางถูกปะ เพราะฉะนั้นอ่ะลูกต่อมาที่เราจะเล่นก็คือเป็น option หมายความว่าพอเราข้ามไปแล้วนะครับ เรา pull back เห็นไหมครับ เราเหมือนเราจะจับเพื่อเราจะยิงใช่ไหมครับถ้าเขาอ่านออกว่าเดี๋ยวเราก็ต้องดึงกลับมาเพื่อจะชูต พอเขาโดนไปแล้วลูกแรกลูกที่2นะครับ พอเรา ย่อเตรียมเอาบอลเข้า pocket เนี่ย เขาก็ต้องกระโดดเพื่อจะป้องกันเราชูตถูกไหมครับ จังหวะนี้แหละให้เรา เคาน์เตอร์กลับไปนะครับ เป็น option ที่2นะครับก็คือข้าม ชูตแล้วข้ามอีกทีหนึ่งจะยิงก็ได้นะครับหรือ จะได้ถึงห่วงก็ได้นะครับลองดูนะครับ
We are the brave. We are the free. We have the power to be stronger if we want it.
พออีกลูก หนึ่งเป็น option
You and me.
นะครับ
This is our time. This is the day. We can do anything, anything, anything. And all our dreams light up the way.
ลองไปฝึกกันดูครับ
We can have everything, everything, everything. So stand up, don't stop, the best is in you.
ได้ละ
Hangs and hits. This is, oh, come here, Harden. Step back, gets.
And on the other one, watch this move. Little between the legs, and Shamet goes somewhere else. Mitchell pulls up, drains it.